อันนี้จะสอนเป็นการเซฟรูปก่อนนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ก่อน ที่ Google Chrome สาธิตการเซฟรูปก่อนนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ คลิกขวา เซฟตัวนี้นะคะ Save Image หนูก็จะเก็บไว้ในนี้นะคะ Desktop Lily ในไฟล์ Lily เอารูปรถไปแต่งวิดีโอเนี่ยนะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ รวมรูปรถในร้าน ดับเบิลคลิกค่ะ รูปที่ยี่ห้อรถก็คือ Mitsubishi อันนี้นะคะ หนูทำโฟลเดอร์ใหม่ ตรงนี้นะคะ กดอันนี้ก่อน เป็น new folder แล้วก็ลบ พิมพ์เลข 14 นะคะ เมื่อกี้มันตรงกับ 14 แล้วก็ enter ก่อนค่ะ ก็เป็นเลข 14 นะคะ แล้วเราก็คลิกเปิด แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ enter ให้มันขึ้นเป็นสีแถบสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ enter แล้วรูปต่อไปค่ะ แล้วก็ enter คลิกขวาแล้วก็ save image แล้วขึ้นหน้าจออย่างนี้แล้วเราก็ enter ได้เลยค่ะ enter ทำไปจนหมดรูปเลยค่ะ แล้วก็หนูเซฟมาจนถึงหมดแล้วนะคะ แล้วหนูก็กดตรงนี้ เห็น กากบาทออกเลยค่ะตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ ไปที่ ไฟล์นะคะ ไปที่ไฟล์ ที่เราบันทึกเอาไว้อะค่ะ รวมรูปรถในร้าน มิซู 14 ที่เราเซฟไว้นะคะ ลากคุมเลยค่ะ ลากคุมเสร็จแล้ว คลิกขวา Copy ถ้าไม่อยาก คลิกก็มีทางลัดค่ะ กด Ctrl A มันก็จะคุมดำเหมือนกันค่ะ Ctrl A แล้วก็ Ctrl C คือ Copy ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ กากบาทออก เข้าไปที่ไลน์ค่ะ ไลน์นี้ใช้ เข้าทาง QR code นะคะ หนูจะมีไลน์ที่ไม่ได้ใช้เอาเซฟไปในนี้นะคะ หนูก็เปิดขึ้นมาแล้วหนูก็คลิกขวาแล้วก็วาง แล้วกดคลิกที่รูปค่ะ เสร็จแล้วก็ enter ค่ะ รอสักครู่แป๊บนึงค่ะ ทีนี้เราก็ไปเซฟรูปใน ไลน์ในมือถือได้เลยค่ะ ตอนนี้เรามาสอนการแอดไลน์นะคะ แล้วก็เปิด ไลน์ขึ้นมานะคะ ตรงปุ่มเพื่อนนะคะ QR code แล้วก็ แอดปกติ ก็กดเข้าระบบ พิมพ์รหัส 1021 ยืนยันตัวตน ตกลง อันนี้คือการแอดไลน์นะคะ เมื่อกี้ อันที่แล้วเซฟใส่ไลน์ของลีลี่นะคะ แต่ว่าอันนี้เพิ่งเปิดเป็นไลน์ของเจนะคะ ก็จะเปิดไฟล์มาที่บันทึกไว้นะคะ เดสก์ท็อปเข้าไปก่อน โฟลเดอร์ก็จะซับซ้อนนิดนึงนะคะ เพราะมันแยกหลายสาขา อันเลขที่ 14 ที่เราบันทึกไว้นะคะ ลากไปก่อนค่ะ แล้วก็ copy แล้วก็ คลิกซ้ายวางก่อนนะคะ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็กดวาง แล้วก็กดรูปนะคะ เสร็จแล้วก็ enter ค่ะ นะคะ ทีนี้เราก็ มาดูในไลน์ค่ะ ในไลน์ของมือถือ เดี๋ยวเข้ารหัสแป๊บนึงค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาดู ที่เราส่ง อันนี้เจอแล้ว นี่ค่ะ เป็นลิลลี่แล้วก็สอง นี่ค่ะ แล้วก็มาไล่ save เลยค่ะ กดเข้าไปนะคะ กด save บันทึกเฉพาะรูปนี้ เลื่อนค่ะ แล้วก็บันทึก บันทึกจนหมดเลยค่ะ หมดแล้วนะคะ ออกมา